โบ้ยพี่น้อง ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองพี่น้องไอ้ทุเรียนหมอนทองพุ่นน่ะ เบิ่งเอา มันเลิศสะแมนแตนเลยมากินน้ำกันแบบทีนี้ ปาดอันนี้ก่อนเนาะ มันจะเป็นแบบใดมันแบบว่ากรอบนอกนุ่มในได้นี่ ทุเรียนนี่ ใช่ไหมจ๊ะ กรอบนอกนุ่มในมองเห็นชัดบ่แสงมันสะท้อน แสงหน้าต่างเนี่ย เนาะ คันว่าเปิดหน้าต่างมันกับว่าแจ้งมันมืดไงมันมองเห็นความงามบ่ชัดไหมพี่น้องก็ต้องเปิดหน้าต่าง อืม หวาน อืม แซ่บดี อืม เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ หวาน หวานหอม เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ นิ่มนวลสนวนสไล อืม ซื้อร้านอำไพนั่น ร้านอำไพสปริงเวลมีทุกยี่ห้อ ทุเรียนน่ะ สิกินยี่ห้อใดไปเรียกเอา อืม อืม แสงมันสะท้อน กรอบนอกนุ่มใน อืม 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 แซ่บ หวาน รสสมันแต่ง อืม อืม เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ อืม แซ่บ กินทุเรียนนะ กินแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะ เขากินแบบนิ่มบ่แซ่บ กรอบนอกนุ่มในมันแซ่บ อืม มันเส้นมันเส้นอยู่บ่เอา แสงสะท้อน คำว่าเปิดหน้าต่างมันก็บอกแจ้ง อืม ข้างหลังก็เปิดหน้าต่างแจ้ง แจ้งจังปัง อืม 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 เลิศ ให้เบิ่งทุกอันเลย เขาเรียกว่า แบบว่าทุเรียนไก่ฉีก อืม